หวายพันธุ์อะไรหวานหวายพันธุ์อะไรครับพี่ น้ำขาวค่ะแต่ยอดดำนะคะ เอามาจากไหนพี่ เออกรมพัฒนาภูพานค่ะ โครงการพระราชดำรินะนะคะนี่
คนมาเออเออเออดำดีกระดำดอกครับดำแตกกระรีบเออพี่น้อง
พืช พืชจากโครงการ
เอฟ ซี หนามขาวด้วยซ้ำได้บัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ปลูกเองใช่ไหมพี่ กี่ต้นค่ะ สามพันสี่พันกว่าต้นค่ะ
นั่นได้บัดนี้ อันนี้บอกว่าบ่รับสารภาพอีหามึงทำไมมึงปึกมึงหนาเนาะอีสัตว์ ทำไมมึงเข้าใจยากเข้าใจชาเบิ่งป่ามึงบ้องหูจากบาทมึงก็เข้าใจยากอีห่ามึงเท่าหลายซั่วหลายนะโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับฟ้ามึงตักบ้องหูจากบาทนี่เนาะ ไขขี้หูมึงอีห่ามึงนะ
เห็นบอกว่าจะสู้ในเรื่องของสิทธิ์ของสิทธิ์ของเจ้าของเดิมแล้วก็อ่าในเรื่องของขาดเจตนา
ฮะ เจ้าของเดิมอืม อืมอืมสู้ไป
ใช่ไหมอืม
อืมสู้ไป
ขาดเจตนาเจตนายังไงคือไม่รู้เหรอว่าที่ดินแถวนี้มันเป็นอะไรเงื่อนไขมันยังไง ทำไมจะไม่รู้เพราะว่าเป็นบ้านเป็นคนบ้านกกกล้วยตั้งแต่กำเนิดเนาะ มันย่อมจะรู้
รู้
แล้วมีคลิปคลิปหนึ่งหรือไลฟ์สดไลฟ์หนึ่งที่บอกว่ารู้ว่าพื้นสภาพพื้นที่ที่นี่มันเป็นยังไง
อืม อืม
แต่ไม่มีใครกล้าทำมีมันทำได้คนเดียว
อืม
มันเป็นคนสารภาพเองว่ารู้ว่าพื้นที่แถวนี้เป็นยังไง
อืม รู้อยู่แล้ว
ในไลฟ์สด
อืม
เขามีหลักฐานตรงนี้
เขามีหลักฐานตรงนี้แล้วก็อะไรครับนักกฎหมายก็รู้ว่าพื้นที่มันเป็นยังไงก็เคยต่อสู้มาแล้ว
นะ ค่ะ
แต่ตรงนั้นมันไม่มีสคสหาอะไรครับ
ไม่มีอะไรเลย
อ่า มีแต่สอแสบดาก
ก็
เออ
ก็มีมีคลิปเป็นหลักฐานเออไลฟ์สดหรือคลิปนี่แหละเป็นหลักฐานนะว่ายอมรับว่าสภาพพื้นที่นี้คือป่าสงวนแล้วก็
อืม อืม
อ่า อ่าไม่มีใครกล้าทำเหมือนกับ
อืม
นาง
ไม่กล้าทายใครจะกล้าทำมันมา
นะ ฉันทำฉันกล้าทำคนเดียวฉันทำได้คนเดียวคนอื่นไม่กล้าทำหรอกแบบนี้
อืม
มันยังพูดแบบนี้เลย
ครับผม
อืม
หลักฐานมันชัดเจนไงครับมันจำนวนด้วยคลิปด้วยหลักฐานไง อืม
ขาดเจตนาคือ
<coughs>
สิว่าว่า
ชัดเจนนะไม่รู้
บ่รู้ กับบ่ได้
มันไม่จะบอกคุณไม่รู้กฎหมายมันไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ได้
คุณบ่ฮู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นจังซี่กับบ่ได้อีก
มันไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เลยพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
อืม
ยิ่งอีนี้ยิ่งมาสอนกฎหมายด้วยซ้ำ มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้กฎหมายไม่ได้
ใช่ไหมพี่ดวงนภาเคยฟังคลิปนี้ด้วยใช่ไหมอืมนั่นล่ะ
อ่าใช่เคยใช่เคยฟังคลิปนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เออถ้าหลายคน
คือเขายอมรับแล้วว่าเขารู้ว่าสภาพพื้นที่นี้เป็นยังไงถ้าจะมาต่อสู้ว่าไม่รู้ว่าสภาพพื้นที่เป็นยังไงเลยเข้าทำประโยชน์อ่าแบบแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือเข้าทำผิดแบบไม่รู้อย่างนี้เหรออืม
ครับผม
ไม่ได้เพราะว่าเขามีตรงนี้แล้ว
เออ ไม่ได้ไม่ได้ เขามีตรงนี้แล้วครับพี่น้องเอฟ
อืม คือสาธยายไปหมดแล้วอืม
ซี อืมพูดไว้หมดแล้ว
<laughs> เออ
เห็นคลิปของนางอยู่ใช่ไหม
นี่แหละนะคนละป่าถึงว่าไม่รอดหรอกอืม
นี่แหละมันไม่รอดครับพี่น้องเขาเก็บหลักธงหลักฐานไว้หมดแล้ว
เออ เขาดักไว้หมดทุกทางแล้วว่า
อ่า
เอ่อจะต่อสู้ทางไหนไม่ว่าจะด้วยเรื่องของขาดเจตนาหรือว่าไม่ว่าจะด้วยเรื่องของสิทธิ์ของคนเดิม
จะ อืม เขาดักไว้หมดแล้วแหละ อืม
เขาเขาอันนี้ไว้หมดแล้ว
ครับ
อืม นี่แหละถึงถึงอยากจะขอขอตำหนิอะไรขอตำหนิอ่ะกุนซือว่าที่ให้เขาต่อสู้น่ะ ต่อสู้ยังไงจะชนะ
อืม อืม
อืม นะ เอาสู้ติดแน่ แพ้ติดนานตามนั้นค่ะไปเองทุกอย่างและรู้และเข้าใจในสภาพพื้นที่เป็นมากเป็นอันอันพอสมควรนะนะว่าที่แถวนี้มันซื้อขายกันไม่ได้มัน
อืม ครับ อืม
อย่างนู้นอย่างนี้หรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้อืม
อืม
ก็คือสาธยายก็คือตาม
ครับ
คือความเข้าใจของนางนะเข้าใจถูกทุกอย่าง
เขารู้แล้ว
แต่ทำไมถึงถึงยังเลือกที่จะทำ
ยังกระทำความผิดอยู่ใช่ไหมที่เลือกจะกระทำความผิดอยู่
อืม ใช่
คุณก็รู้คุณจะบอกว่าขาดเจตนามันไม่ได้เพราะคลิปหลักฐานมันชัดเจนว่าคุณพูดแบบแบบนี้ใช่ไหมเออคุณเข้าใจในบริบทของอ่าพื้นที่ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมนางว่าเธอหน่วยนางเก่งไลฟ์เมื่อเช้าโอ้อาอวยกันเข้าไปนะอืมนะก็จะพากันไปเก่งในคุกเลยนะ
อืม เก่งอ่ะเอาเดินต่อเดินหน้าต่อจ้า
เดินต่อไปสู้ต่อไปนะอย่าหยุดนะอย่าแผ่วนะเอาตัวเลยนะอวยกันเข้าไปนะอืมนะเอออวยกันเข้าไปเลียกันเข้าไปนะเออนะจะพารอดคุกหรือเปล่าหรือยังไงนะเก่งไปไหนก็ไม่แต่ว่าทำไมพี่มิตรอวยคักเนาะเออเอาอวยเข้าไป
อ่าอย่าแผ่วจ้าอืม
นี่นะคะทนวยของหนูเก่งค่ะนะคะไม่สู้ทนวยหัวลูกนิมิตหนูหรอกเก่งมากเลยค่ะนะพี่ทนวยก็กินง่ายอยู่ง่ายค่ะก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งพี่ทนวยก็กินได้ค่ะนะ
อืม
อืมนะคะนะ
มาทุกครั้งไม่ใช่ว่าจะต้องเอาให้ตังค์หรือให้ค่าน้ำมันนะคะ
เออ อืม
อืม
นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี รอดูนะจ๊ะ
ไอ้ช่างตั้มมึงเอาหลักฐานมาสิว่าไอ้หยวกเน่าน่ะมันรับสารภาพแบบไหน
พี่บอสสวัสดีครับนะ
อืมว่าไอ้หยวกเน่ามารับสารภาพแบบไหนรับสารภาพตรงไหนมึงมาพูดให้กูฟังสิ
อ้าวพี่ทุเรียนพันธุ์อะไรพี่หมอนทองค่ะ
ไหนไหนไหนใครเป็นเจ้าของที่ตรงนี้
หืม
หนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะใครเป็นเจ้าของหนูค่ะหนูค่ะอาชี้จุดเลยค่ะเจ้าของที่ชี้จุดเลยครับตรงนี้ค่ะหลักตรงนี้แหละค่ะ
<laughs> อืม อ่าเอาหวายนี่พันธุ์อะไรครับ
อืม อืมน้ำขาวค่ะยอดดำค่ะ
<laughs>
เป็นเป็นกับคนปลูกนะคะ
แล้วแล้วแล้วทุเรียนทุเรียนนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรเหรอ
ทุเรียนพันหมอนทองค่ะระยะสั้นค่ะหกเดือนค่ะพัน เอฟ ซี เอามาให้ค่ะ
พี่ปลูกเองใช่ไหมครับ
ค่ะปลูกเองนั่นแหละค่ะกับมือเลยนะคะกับมือกับตีนเลยค่ะโอ้พี่
อู้ปลูกได้สวยมากเลยค่ะ ปลูกได้สวยมากเลย
พี่ปลูกได้สวยมากเลยเนาะโอ้จิ้มโอ้ย
ดีใจเลยยิ้มมึงปฏิบัติเยอะๆอีกกูอีกนะ
แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วข้าวนี้ข้าวนี้คือพันธุ์อะไรครับ
เออ
ก็ขอหกค่ะโอ้สวยจริงๆเขียวเลยเนาะ
อุ้ยออกรวงงามเลย
ออกรวยสวยคุณก็ได้เขียวเลยเนาะพี่เนาะ
อือหือ ค่ะ
ผมก็ไม่นึกว่าพื้นที่แบบนี้จะปลูกข้าวสวยขนาดนี้วะ
จัดปลูกข้าวได้สวยขนาดนี้
เอ้น้ำมือยิ้มเข้าไปอีกบาท
ย่างขึ้นไปสักครับย่างขึ้นไป
ย่างคือไปจะข้าวปะนี่
อ้าวไอ
นะ
สระนี้มาจากมาจากที่ไหนครับ น้ำนี้น้ำนี้มาจากไหนครับ
น้ำก็ไหลมาจากด้านบนโบความคิดเยี่ยมมากเลยพี่ความคิดพี่เอามาจากไหนคิดดีมากเลยนี่นะคะเราขุดสระก็เป็นเป็นแบบนี้ค่ะนะ
เป็นการกักเก็บน้ำ
เป็นการกักเก็บน้ำ
ไว้ใช้หน้าแล้ง
อ่าเวลาหน้าแล้งเราจะไม่มีน้ำใช่ไหมคะเห็นไหมคะท่อ
อ้าวแล้วคนคนข้างล่าง
ฮะ
คนข้าง ล่างจะมีน้ำใช้ไหมครับเนี่ย
หนูก็ไม่รู้ค่ะ
แต่หนูก็วางท่ออยู่นะ
แต่หนูก็วางท่อไว้อยู่ค่ะ เวลามันเหลือออกจากหนูล้นออกจากของหนูไป มันก็พวกด้านล่างก็จะได้ใช้ค่ะพี่ เยี่ยมมากความคิดพี่นี่เนี่ยโอ้ย นี่นะอืมนะ
น้ำน้ำตรงนี้ไหลมาจากเขาใช่ไหมครับ
เออมาจากป่าต้นน้ำใช่เลยค่ะโอ้เยี่ยมมากความคิดพี่เนี่ยกักเก็บน้ำไว้ใช้เองเนาะโอ้เยี่ยมเยี่ยมนี่นะคะ หนูก็กำลังกะว่าจะวางท่ออยู่เนี่ยค่ะท่อหนูก็ซื้อมาแล้วค่ะถังน้ำเห็นไหมคะท่านค่ะ โอ้พี่ ทำไมความคิดพี่ดีจังเลยโอ้โอ้ดีดีเยี่ยมเลย โอ้ความคิดเยี่ยมมากๆเลย
อันนี้ละอีหามึงคือการรับสารภาพ
ถึงไม่มีถึงไม่มีรูปหรือไม่มีอะไรของแมคโครอ่ะเขาก็พอจะดูออกว่าคงไม่ใช้เสียมขุดหรอกนะไอ้ตรงนั้นน่ะ
เออ อืม โอ้ยเขาก็เห็นอยู่แขวหาแขวอยู่บัดนี้เป็นห้อยวะ
อ่า
เขาเป็นแห่งเหตุงานระดับประเทศก็จะไปตบตาเขาได้นะ
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เสียมขุดได้ขนาดนั้นนะคะอืม
อ่านะครับอ้าว นักกฎหมายก็เก่งเนาะมันก็ไปเถียงไปแหละไปเบ้าที่ศาล
นี่นะคะเขาใช้จอบขุดอืมเขาไม่ได้เอารถแมคโครเข้าไปอย่างที่พวกมันพูด
ห้าปีก็สิได้บ่นั่นน่ะ
นะนะครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี
<laughs>
อันนี้แหละครับคือการรับสารภาพนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้แหละ
อืม
โอ้ยแม่ก็มาเถียง
ไอ้ช่างตั้มเอามามา มาพูดให้กูฟังสิว่าลูกสาวกูนี่ไปรับสารภาพตอนไหนฮะ
อืม
ไปรับสารภาพตอนไหนลูกสาวกูนี่นะไป
อืม
ในละ
การซีว่าว่า
อย่าพึ่งฮะ
รับสารภาพตอนนั้นลงตรวจพื้นที่เพราะว่าเกรงกลัวไม่มีการข่มขู่นะคะ
อืม ไม่มีใครไม่มีการข่มขู่เลย
ไม่มีเออ พี่ก็เขาถ่ายคลิปไปหมดเลย
ทำไมทำไมเขาถึงยิ้มถึงหัวครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เขาไม่ได้มีการข่มขู่
เป็นกันเองอืม
นี่นะครับผมไม่ได้ข่มขู่อะไรเลยนะเราเป็นกันเองนะผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับนะ
อืม แต่สิอ้างว่าเขาข่มขู่จังตอบจังสั่นจังว่าจัง
อืม นี่นะครับคุณผิดนะครับนี่คุณขุดทรงขุดสระไม่ได้นี่นะครับทำให้หวาดกลัวไม่มีเลยไม่มีเลย
เออ ก็ได้จ้าอันนั้นก็ได้ อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นที่ผมไลฟ์สดให้ดูใช่ไหมไม่มีการข่มขู่ไม่มีการคุกคามเลยมีแต่บอกว่าดีมีแต่บอกว่าเยี่ยมไม่มีการเบ่งการนั่นกันนี่เลยนะ
ไม่มีการเบ่งไม่มีว่าเออเออ อืม
มีแต่บอกว่าเยี่ยมดีอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยิ้มอย่างนั้นอย่างนี้ไหนเพราะอะไรครับเขาไม่มีการข่มขู่เขาพูดออกมาจากใจของตัวเองเลยนะทีนี้
อืม
เห็นไหมล่ะครับพูดคุยเป็นกันเองมากพี่เพียงฟ้านี่นะครับเพราะอะไรยิ่งได้จากคำตอบจากใจ
อืม
จากความรู้สึก ของคนที่กระทำความผิด เพราะไม่มีการข่มขู่ไม่มีการคุกคามอะไรทั้งสิ้นเลย นะคุณพูดออกมาหมด แล้วสิ่งที่สำคัญเขาบันทึกวิดีโอไว้ด้วยเขาทำงานเป็นทีม
พี่วราวุธบอกว่า ไป
เออนะ
ไปเป็นพยานให้หนูนะเขาเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องใช้พยานก็ได้ค่ะเขาถ่ายคลิปวิดีโอ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับเขาถ่ายไว้หมดเรียบร้อย
จากทางของชุดทีมงานเขาเองค่ะ
อืม ครับ
ทุกขั้นตอน
เขามีทีมทีมถ่ายทำไว้ด้วยแกอัดคลิปวิดีโอนี่แหละครับถึงถึงไม่รอดทุกขั้นตอนเลย
อืม ทุกขั้นตอนเลยในการตรวจ ลงตรวจพื้นที่
พวกเขาก็ save ด้วยไง save ว่าเออจะมีการพลิกอย่างนั้นอย่างนี้มันมันพลิกไม่ได้ครับ